กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราว ดวงปี 2568 ของชาวราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2568 ของชาวราศีกุม ดีสุดขั้วชั่วสุดขีด ที่เกิดขึ้นจากราหูเงามัวหม่นของโลก ที่บ่งบอกถึงกุศลกรรมและอกุศลกรรม ก็แล้วแต่ว่าจะถูกนำไปทางไหน ทั้งจากการลองของใหม่ เสี่ยงโชค เก็งกำไร หรือเข้าสังคม คบคนไม่เลือกหน้า ที่จะทำให้คบคนพาล พาลไปหาผิด ที่จะให้นำพาชีวิตพลิกผันตกต่ำ คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ที่จะเป็นแสงสว่างนำทาง ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างโชติช่วงชัชวาล ในเดือนมกราคมของชาวราศีกุม ซื้อขายจัดการที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ก็อาจทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา แต่ก็ควรระวังการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของตนเองด้วย ที่จะทำให้หาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ ในเรื่องการงาน ถ้าใจแคบเคร่งครัดกับกฎหมายมากเกินไป ก็อาจถูกต่อต้าน ไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ที่ร่วมงานด้วย ในเรื่องของความรัก ถ้าใจไม่ถึงขี้เหนียวที่จะเป็นฝ่ายเปย์ก็อาจทำให้สัมพันธ์รักที่เพิ่งเริ่มต้นนั้นไปต่อไม่ได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกุม หากจะหารายได้เพิ่มเติม ก็อยู่ในเกณฑ์ดีถึงขั้นดีมาก แต่ถ้าคิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร ก็ควรระวังอาจจะขาดทุน ในเรื่องของงานศิลปะบันเทิงเริงรมย์ทั้งหลาย จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะมีชื่อเสียงเจริญรุ่งเรือง ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ควรระวังเงินทองของบาดใจ ก็อาจทำให้ทะเลาะวิวาทกันได้ และถ้าเป็นสตรีกำลังตั้งครรภ์ก็อย่าประมาทเจ็บป่วยไม่สบาย อาจเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด ในเดือนมีนาคม จากบ้านที่อยู่อาศัยหรือญาติผู้ใหญ่มอบให้ ก็จะทำให้โชคดีลาภ รวมถึงการมุ่งมั่นตั้งใจ แต่รอบคอบให้มากขึ้นในการติดต่อ สัมพันธ์ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา แต่ถ้าคิดจะร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้อง หรือกับคนรักคู่ครองก็ตาม ก็ควรระมัดระวังเงินทองของบาดใจ ที่อาจทำให้ทะเลาะวิวาทกันได้ ในเดือนเมษายน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ที่อาจสร้างโชคลาภที่จะหาเงิน สร้างงานได้ด้วยตนเอง แต่ยังอยู่ในระยะที่ควรระมัดระวังเงินทองของบาดใจ ที่อาจทำให้ทะเลาะวิวาทกันกับคนรัก คู่ครอง หรือมิตรสหาย เรื่องความรักเงินตรามหาเสน่ห์ที่อาจดึงดูดเพศตรงข้าม ให้เข้ามาติดพันให้ได้รัก ได้เลือกจนพอใจ และถ้ามีใครบางคนในนั้นเป็นชาวต่างชาติ ก็อาจจะใช่เลย ในเดือนพฤษภาคม ใช้สื่อออนไลน์สร้างตัวตนให้รู้จักอย่างแพร่หลาย ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะได้ลาภผลเจริญรุ่งเรืองในระยะยาว แต่ควรระวัง ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเดินเก่ง หรือว่าเด่นเกินไป ก็อาจทำให้ถูกป่วนจนเสียชื่อเสียงได้ ในเรื่องของความรัก จากการเข้าร่วมอบรมสัมมนา ก็อาจทำให้ได้พบรักเจอเนื้อคู่ได้ และเรื่องสุขภาพ ควรระวัง หักโหม อย่าหักโหมงานหนักจนเกินไป ก็อาจทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ ในเดือนมิถุนายน ควรรอบคอบในการหาเงินให้มากขึ้น ถึงจะทำให้หาเงินได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนาน และการเข้าร่วมกับสังคม ร่วมกลุ่มคณะทำกิจกรรม ก็จะมีโอกาสที่จะโดดเด่นดังได้ แต่ถ้าแสดงอาการอยากได้อยากเป็นมากเกินไป ก็อาจพลิกผันทำให้ตัวเองตกต่ำได้เช่นกัน ในเรื่องของความรัก ร่วมด้วยช่วยกันกับคู่ครองที่จะสร้างฐานะ ดูแลคนในครอบครัวให้อยู่ด้วยกันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข ก็จะทำให้สัมพันธ์รักราบรื่นมีชีวิตชีวา ในเดือนกรกฎาคม หากจะหารายได้เพิ่มเติมหรือจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร ก็จะมีโอกาสดีๆลอยเข้ามาให้เอง แต่เป็นระยะที่ควรอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่อวดฉลาดในการติดต่อ สัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คู่ครอง หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะไม่ปะปนกันไป จนแตกหัก ในเรื่องของสุขภาพควรหลีกเลี่ยงการเสพสุรา หรือสารเสพติดใดๆ เพราะอาจทำให้ไม่สบายมากกว่าที่คิด ในเดือนสิงหาคม จากงานถึงจะมีโอกาสหารายได้ให้ได้มากยิ่งขึ้น แต่การติดต่อสัมพันธ์ ควรระมัดระวังจะถูกยั่วยุ ท้าทาย หรืออาจทำให้ตัดสินใจพลาดจนเสียรู้เสียเปรียบ หรือหลงผิดถูกล่อลวง ให้ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายได้ ในเรื่องของความรัก มิตรสหายอาจนำสื่อแนะนำให้พบรัก เจอคนถูกใจที่อาจร่วมสานรัก พัฒนาสัมพันธ์จนได้ครองคู่ เดือนกันยายนใช้สื่อออนไลน์ค้นคว้าหาข้อมูลให้มากขึ้น ก็อาจเจอโอกาสดีๆที่จะทำให้หารายได้ให้มากขึ้นได้อย่างไม่คาดฝัน หรืออาจทำให้พบรักเจอเนื้อคู่ แต่ก็ยังคงระวังจะเสียรู้เสียเปรียบในการติดต่อสัมพันธ์หรือเซ็นสัญญา ลงนามในเอกสารใดๆ และมีเกณฑ์จะถูกฟ้องร้อง มีคดีความอีกด้วย และในเดือนนี้ ถ้าจะเดินทางไกลก็อย่าประมาท อาจเจอเหตุภัยด้วยเช่นกัน ในเดือนตุลาคม ท่านให้มาที่ได้อาจเจอ นั้นมีโชคลาภจากบ้านที่อยู่อาศัย หรือได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่ รวมถึงจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร ก็จะได้ลาภผล ในเรื่องของงานจะลงทุนเสนอแผนงานโครงการใหม่ๆ หรือจะขอกู้เงินกับธนาคาร ก็จะมีโอกาสมากขึ้น ในเรื่องของความรักควรระมัดระวังอารมณ์หวาดระแวง หึงหวง อาจทำให้ทะเลาะวิวาทจนแตกหัก ฟ้องร้องมีคดีความกัน เดือนพฤศจิกายน งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปะ บันเทิงเริงรมย์จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่จะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา แต่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทั้งของตนเอง หรือเพื่อคนที่รักใคร่เสน่หา ในเรื่องความรัก จากงานก็อาจทำให้พบรัก เจอคนถูกใจ เจอเขาหรือเธอที่จะทำให้รักอย่างดูดดื่มลึกซึ้ง ที่สามารถจะสานรักพัฒนาจนได้ครองคู่ ในเดือนธันวาคม ได้มากเสียหมด ที่อาจได้รับจากการเสี่ยงโชคเก็งกำไรในเรื่องงาน เข้าสังคมสังสรรค์สโมสรให้มากขึ้น ขยันใช้สื่อออนไลน์เผยแพร่ความรู้ แต่ควรระวังเงินทองของบาดใจ ที่ควรหลีกเลี่ยงจากคุยโม้โอ้อวด กับมิตรสหายหรือเพศตรงข้ามที่กำลังติดพัน เพราะนอกจากจะทำให้ทะเลาะวิวาทกันแล้ว ยังจะให้เหตุหรือว่าภัย อันตรายมาให้อีกด้วย จากเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนั่นเอง วันที่ดีที่สุดในรอบสัปดาห์คือวันเสาร์ เลขที่ต้องชะตาคือ 853 ราศีแห่งมิตรที่ต้องชำระชะตา คือราศีเมษ ราศีธนู ราศีตุล และราศีเมถุน มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ